ดัมมี่ ดัมมี่ไปไหนอ่ะฮะ อ้าวดัมมี่หายไปไหนเนี่ย อ้าวดัมมี่ไปไหนอ่ะ <laughs> อ้าว ดัมมี่ อ้าวอยู่ไหนอ่ะ <laughs> เต็มที่เลย <sighs> ไปพอละไปไป ไหนพอละไป แต่เข้าไปอยู่ข้างในใช่ไหมอ่ะนอนลงนอนลงเออนอนลง นอนลงนอนลง นอนสิเอออ่ะนอนลงอ่ะ อ่าดัมมี่หายตัวอีกแล้ว ดัมมี่หายตัวอีกแล้วอ่ะดัมมี่อยู่ไหนอ่ะดัมมี่ ดัมมี่อ้าว ดัมมี่หายอีกแล้ว อ้าวเฮ้ยอยู่ไหน อ้าว